พี่กบมาที่สวนพี่เจิดนะครับ โอ้โหเห็นทุเรียนรุ่นนี้คือรุ่นหลังนะครับที่ยังเหลืออยู่ เพื่อนๆดูสินะ นี่ครับพี่กบให้ดูช้าๆนิดหนึ่ง
ดูลูกดูแขนงเต็ม
ดู นี่ฮะ อันนี้คือรุ่นหลังแล้วตัดไป หลาย หลายแล้วนะตัดไปเยอะแล้วนะครับ เออเนี่ยดู
นี่รุ่นนี้ประมาณกลางเดือน
เออประมาณกลางเดือนไหนเดือนหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ
ประมาณกลางเดือนรุ่นเนี้ย
้ อ่ะนี่ตอนนี้อยู่กับพี่เจิดสวัสดีครับพี่เจิดครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห
ไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกันเลย
ภารกิจไม่ตรงกัน
โอ้โห ทุเรียนวันนี้
เราก็ ยุ่งขายของ
สภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากฝนชุกเนาะก็ดูแล้วเนี่ยหญ้าก็
ครับ อืม
อย่างที่เห็นแล้วก็แขนงก็เขาก็ออกแล้ว
โอ้โห เออ
ไนโตรเจนสูงใช่ไหมฝนตกเขาก็ออกแขนง
ครับ
ส่วนเราก็มองว่าแขนงเขาออกมาก็ปล่อยเข้าไป
เออแล้วเออพี่เจิดตัดไป
ผลผลิตวันนี้
ได้เยอะยังฮะที่ผ่านมา
ก็ รุ่นแรกก็ตัดไปแล้วรุ่นสองก็เริ่มตัดไปหมดเมื่อสองสามวัน ตอนนี้ก็ยังเหลือหางที่มันกระเด็นกระเด็นเนาะที่ว่า
อืม ครับ
ที่เราเต้าไม่ทันเพราะเราจะเต้าเป็นสีเชือก
ครับ อืม
รุ่นเชือกแดงเนี่ยหมดไปแล้ว
อันนี้คือต้นที่เคยฉ่ำน้ำนะเดี๋ยวขอดูขอดูรายละเอียดตรงนี้นิดหนึ่งเพราะว่า
อ๋อใช่อันนี้ อันนี้ที่ว่าน้ำ เปียกทั้งปี อ่าเนี่ยฮะความชุ่มชื้นก็อยู่แล้วลูกข้างบนอ่าเนี่ยฮะที่ว่า
อ๋อ อ๋อ
ทุเรียนอ่าจะไม่ออกดอกเราออกออกแล้วถ้าน้ำขนาดนี้เขาต้องสลัดเขาต้องทิ้งดอกทิ้งหางแย้ไม่ทิ้งครับดูดูข้างบนเอาถ่ายให้รอบครับเนี่ยว่าติดรอบจริงหรือเปล่า
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยฮะ นี่ ดูทรงนะฮะ อ่าเนี่ยแล้วก็ปล่อยไป
โอ้โห คือพี่เจิดเอ่อ ลอง เรียงลำดับใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าเริ่มต้นตอนที่ทำเตรียมต้นมาแล้วจนถึง เอ่อปัจจุบันนี้นะฮะทำอะไรไปยังไงบ้างนะพี่
ก็ ที่เคยเคยบอกเนาะเริ่มเรา
ครับ
เริ่มแรกเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยนะ ถ้าลูกหมดแล้ว
ครับ
เราก็จะใส่ปุ๋ยหมักแหละ
อืม
แล้วแต่ใครมี ใครมีอินทรีย์อะไรมูลสัตว์อะไร
เออ
ที่มั่นใจว่าเขาไม่มีเขาไม่ได้ล้างคอกล้างฟาร์มด้วยโซดาไฟอะไรเงี้ย
ครับ
เราใส่แต่ที่สวนเรานะฮะเราใช้แกลบขี้เป็ดปีละหนึ่งครั้ง
อืม
แล้วก็ปุ๋ยหมักนะฮะอินทรีย์ทั่วไปที่หมักนี่แหละฮะ เราเน้นอินทรีย์แล้วเนี่ยใช้แค่นี้ทางดินนะฮะ
อืม อืม
ก่อนตอนจะเอาลูกเราก็จะมี ปุ๋ยเกล็ดของศูนย์ห้าสองสามสี่
เออ
โดยการผสมน้ำนะฮะแล้วเราก็ ราด
ครับ
ใช้ราดเอาใช้คนงานตักราด
ครับ
ทางใบก็ศูนย์ห้าสองสามสี่ตอนสะสมอาหารนะก่อนจะเอาดอก แต่ถ้าเนี่ยถ้าหมดลูกวันนี้ไม่ใช่นะยังไม่ต้องไปใช้ศูนย์ห้าสองสี่
อืม
ใช้บำรุงใบ
อืม
ตัวที่ตัวที่ใช้ก็นะฮะเพื่อ เพื่ออะไรฮะให้ต้นเราให้ใบเราสมบูรณ์นะฮะ ของผมปีนี้ใบไม่เสียนะครับเอาอะ หมดผลผลิตเมื่อไหร่เราก็ อ่าดูแมลงไว้อ่าอย่าให้กินอย่าให้มันลงใบเราให้เสียหาย นี่นี่รุ่นหลังครับดูรุ่นแรกเชือกแดงหายไปหมดแล้ว
อืม
อ่ารุ่นนี้อันเนี้ยเต้าไม่ทัน
อืม
นะฮะอ่าเนี่ยเนี่ยรุ่นห้ลังนะครับดูลูกแล้วดูลูกโตไหมครับเนี่ย
โอ โอ้โห
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับต้องบอกยืนยัน
โอ้แล้ว เออใช่ใช่ใช่เรื่องปุ๋ยปุ๋ยเคมี
ยืนยัน ไม่ได้ใส่เลยทางดินผมจะไม่มีเลย
โอ
ผมจะมีแค่ปุ๋ย
้ อะไรบ้าง
แล้วที่ฉีดทุกวันนี้หลังจากใส่ ที่บอกว่าใส่มูลสัตว์ไปครั้งแรกเนี่ยแกะขี้เป็ดแล้วก็ปุ๋ยหมักเนี่ยที่ใส่ไปครั้งแรกเนี่ย
อืม
ก่อนมีลูกพอหลังจาก นั้นมาผมฉีดน้ำหมักใบทองหลางเป็นหลัก
โอ้ใบทองหลางหมักเองหรือว่าซื้อเข้ามา
หมักเองหมักเอง
โอ้
ใช้ใบทองหลางหมักเป็นหลักแล้วก็น้ำหมักใบข้าว เนี่ยจะฉีดทางดินน้ำหมักใบข้าวผมจะเน้น ใส่พร้อมกันนะฮะ น้ำหมักใบข้าวกับน้ำหมักใบทองหลาง
โอ้ แล้วน้ำหมักใบข้าวใบทองหลางนี่พ่นทุกกี่วันพ่นช่วงไหนยังไงพี่เจิด
ไม่ไม่มีกำหนดวัน
อืม
นะเรามองดูว่าเออเราว่างเราพ่นได้เราก็พ่น
อืม
เราต้องคิดว่า เอ่อถ้าอาหารพอนะฮะ
อืม
ก็ให้เขากินให้พอ ถูกไหม
อ๋ออยู่ที่ความพร้อมความสะดวกของเราเลยตรงนั้น
แล้วต้น ความสะดวกของเราผมไม่มีว่า
พ่นเช้าหรือพ่นเย็น
ถ้าในเนี่ยถ้าพูดถึงพ่นทางดินนะ
ครับ
ตอนไหนก็ได้เพราะเขาไม่โดนแดด
อ๋อ
ต้องต้องเข้าใจว่า มอบหนักเนี่ยคือจุลินทรีย์
ครับ
ไม่ชอบความร้อนตามที่อาจารย์ต่างๆแนะนำมานะที่เราไป
อืม
ดูมา
อืม
ที่เราดูใน
อืม
YouTube มา
ครับ
เขาไม่ชอบเราอ่ะไม่ชอบเราก็ฉีด ใต้ต้นไม่เป็นไรแต่ถ้าฉีดใบต้องเช้าหรือเย็นดีหรือวันที่ฟ้าปิดดีดู
อืม อ๋อ อ๋ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ดูใบดูความเงาดูความมันของใบ
โอ้โห
เห็นไหม
ใบโอ้โหเห็น
แล้วดูต้องดูใต้ใบด้วย
เออเออ
นี่
โหใบสะอาด
อ่าใบสะอาดมีหอยก็มีมาเนี่ยดู
โอ้ โอ้โห
ดูความ นี่ของมัน
เออ
เนี่ยฮะ เราก็เราก็จะใช้อยู่แค่นี้น้ำหมักใบทองหลางผมฉีดเป็นประจำ
ดูต้น ครับ
ยาเชื้อราผมก็ไม่เคยใส่
โอ้ไม่ใช้ <laughs> ไม่ใช้เคมีเลย
ไม่ใช้เลย
อืมยาเชื้อรา
เน้นเป็นหลักเลยน้ำหมักใบทองหลางน้ำหมักใบทองหลางเขาก็จะมีอยู่สองตัว
อืม
อ่า
ใช้ตัว
อีกตัวหนึ่งเข้าน้ำใสๆอันนั้นเขาจะมีหัวเชื้อ บี สิบหก ของอาจารย์เลยผมจำไม่ได้ท่านแนะนำมาในทุกเราก็เอาเนี่ยแหละมามาขยาย
เออ ใช้ร่วมกัน
โดย โดยใช้ใบทองหลางหมักเดี๋ยวจะพาไปดูถังหมักเราก็อยู่ผมหมักทิ้งไว้ตลอด
อืม อ๋อ
ทองหลางผมก็ปลูกไว้หมดแล้ว
อ๋อปูทองหลางไป
ปลูกไว้เลยเพราะเรา
<laughs> โอ้โห
ใช้เราก็ปลูกไปเลยตอนนี้เรายังไม่โตเราก็สั่งเราก็ไปซื้อมา
อืม
มาหมักดูใบเอาแล้วกัน
โอ้โหดู ทุเรียนที่ผ่านมาไม่ใส่ปุ๋ยเคมีได้ขนาดนี้
ไม่ใส่ แล้วดูลูกนะ
อืมเอ้านี่ต้นนี้
นะ ต้นนี้ดูใบน้อยแต่ดูลูก
โอ้โหใบน้อยแต่ลูกเต็มเลย
นะ
โอ้โห
ไม่จำเป็นต้องสามร้อยห้าสิบใบ
โอ้โห โอ
ต่อหนึ่ง้ลูก
นี่ใบน้อยต้นนี้เป็นเพราะว่า
แล้วดูใบ
ต้นนี้มันมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่เนาะ ที่
เอ่อที่ว่าป่วยแล้วฟื้น
อ๋อป่วยแล้วฟื้น
อ่าแต่หายหมดนะตามโคนไม่มีอะไรแล้วไม่มีแผล
โอ้โห เออ เออแต่ยังได้
พอฟื้นปุ๊บเขาก็ออกดอกออกดอกแล้วเขาติด
โอ้โหให้ขนาดนี้เลย
เนี่ยเห็นไหมเป็นผลผลิต
โอ้โห โอ้โหดูแม้กระทั่งต้นนี้เนี่ยใบใบดีมาก
ใบดีก็นี่รุ่นแรกหมดไปแล้วเนี่ย ดูเชือกที่โยง
ลด ถ้าอย่างนี้
แล้วเหลือรุ่นนี้อีกตั้งเยอะเห็นไหมเหลืออีกตั้งเยอะเนี่ย
ครับ
นะ
อืม ถ้างั้นอย่างนี้ลดต้นทุนเยอะไหมพี่เจิด
โอ้ย
ที่ใช้มา
ก็ ถ้าแค่แค่เราไม่เสียตังค์ ใส่ปุ๋ยก็ ลดไปเยอะแล้ว
อืม
ใช่ไหมเราหมักเอง
อืม
พอ พอเราหมักเองอ่ะ เออมันก็เหมือนกับว่าต้นทุนเรายิ่งต่ำหัวเชื้อก็ถูกซองหนึ่งร้อยกว่าบาท
โอ้ เออ
บีสิบหก แล้วใบทองหลาง
อืม
เริ่มปลูกเองแล้วต่อไปไม่มีต้นทุนแล้วนะแต่ตอนนี้เราก็ซื้ออยู่
อืม โอ้โห ใช่
ใบทองหลางก็มีหลายราคาลองดูว่าว่าใคร ใครมีที่ซื้อได้ถูก
อืม
เพราะปกติแล้วก็ไม่แพงอยู่แล้ว
ครับ
โลนึงก็โอ้ยหมักไปซะเป็นร้อยลิตร
โอ้โห
อ่ามีรถมีรถมาเดี๋ยวไปดูรถแป๊บนึงเขามาขึ้นหมาก
ครับ